Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยอะชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
อะชอบไหมชอบไหม
UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน วันนี้เรามากันที่กิจกรรมดีๆ ที่ทางบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ตอบแทนสังคมด้วยการช่วยเหลือบริจาคของ และมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในบริเวณชุมชนใกล้เคียง และได้มีการมอบเกียรติบัตรพร้อมมอบของให้กับเด็กๆ เมื่อไม่นานที่ผ่านมา นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมทั้งพนักงานบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิสร้างคนเก่งคนดีของสังคม ได้ร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ โครงการสร้างคนเก่งคนดีศรีสังคม ณ โรงเรียนบ้านใหม่ไทยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 และได้รับเกียรติจากนายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี จากนั้นรองศาสตราจารย์ ดร.วิไลลักษณ์ ได้มอบทุนการศึกษา จักรยาน เครื่องอุปโภคบริโภค ของขวัญที่ระลึกให้แก่เด็กนักเรียน คณะครูอาจารย์ และผู้มีส่วนร่วมสร้างคนเก่งคนดีจากทั้ง 6 โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านซับใหญ่ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด โรงเรียนบ้านทับใหม่ โรงเรียนบ้านวังรี โรงเรียนวัดสารคุณสโมสร และโรงเรียนบ้านใหม่ไทยพัฒนา ต่อจากนั้นทางบริษัทโดยคุณธนากรเจนวิทยาโรจน์รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ พร้อมทั้งพนักงานบริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน ได้มอบเงินสนับสนุนสร้างอาคารเรียนดนตรี และมอบจักรยานแก่เด็กนักเรียน และคณะครูอาจารย์ โรงเรียนคลองยางนุสรณ์จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียน และนักเรียนได้มีความเป็นอยู่ในการศึกษาที่ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีในสังคม และร่วมกันพัฒนาชาติไทยต่อไป
Hotline Thailand.